พระยาอุปกิตศิลปสาร นิ่มกาญจนชีวะ เจ้าคุณปู่ผู้ให้กำเนิดคำว่าสวัสดี พระยาอุปกิตศิลปสาร นิ่มกาญจนชีวะ เป็นบุตรของชาวสวนที่มีฐานะปานกลาง บิดาชื่อนายหวาง มารดาชื่อนางปลั่ง เกิดที่อำเภอบางขุนเทียนฝั่งธนบุรี แต่เมื่อมีอายุได้เพียงหนึ่งขวบ บิดามารดาของท่านก็มีภาระในการประกอบอาชีพ ยายจึงนำท่านมาเลี้ยงดูแทน ศิษย์วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ยายของพระยาอุปกิตศิลปสาร เป็นผู้มีเมตตากรุณาและตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ได้พยายามอบรมสั่งสอนให้หลานชายเป็นผู้มีนิสัยอ่อนโยน และพาไปฟังธรรมอยู่เสมอ จนอายุได้เก้าขวบ ยายจึงได้นำท่านไปฝากไว้กับพระภิกษุดำ วัดบางประทุนนอก เรียนอยู่ได้ประมาณสองปี พระภิกษุดำเห็นว่า เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ควรที่จะได้ร่ำเรียนสูงขึ้น จึงนำท่านไปฝากไว้กับท่านสมุพึ่ง วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร และท่านก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการขวนขวายหาความรู้เป็นอย่างดี จนสามารถรับจ้างจารหนังสือ และรับจ้างเขียนสัญญากรมธรรม์ตามสำนักกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เมื่ออายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี แสวงหาความรู้ จากความเฉลียวฉลาดนี้เองทำให้ผู้เป็นยายเห็นว่า หลานชายคนนี้มีแววที่จะเจริญก้าวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนต่อไปในภายภาคหน้า เห็นควรที่จะได้เรียนหนังสือสูงขึ้นไป จึงนำตัวไปฝากไว้กับพระภิกษุเปลี่ยนผู้เป็นน้าชายที่วัดสุทัศน์เทพวดาราม และเมื่อพระภิกษุเปลี่ยนได้ลาสิกขา ท่านก็ได้นำไปฝากไว้กับพระครูพรหมสอน พระครูของสมเด็จพระวรรณรัตน์ จนเมื่ออายุได้สิบหกปี พระยาอุปกิตศิลปสารก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อศึกษาหาความรู้ต่อไป และเมื่อมีอายุครบบวชตามประเพณี ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์ในปีถัดไปท่านก็ได้สมัครสอบเป็นนักเรียนชั้นที่หนึ่งของมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ จากนั้นก็ได้เข้ารับราชการทั้งที่อยู่ในสมณเพศ ตำแหน่งทางราชการ พระยาอุปกิตศิลปสารยังคงรับราชการเรื่อยมา จนถูกย้ายไปเป็นครูที่โรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ ท่านได้ลาสิกขาในอีกสองปีต่อมา เพื่อใช้ชีวิตฆราวาสอย่างเต็มตัว โดยยังคงรับราชการอยู่ที่โรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ตามเดิม และในปีเดียวกันก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนอุปกิตศิลปสาร หลังจากได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนอุปกิตศิลปสารแล้วนั้น ท่านก็ได้เลื่อนขั้นเป็นลำดับตามจำนวนปีที่ผ่านไป โดยได้เป็นท่านข้าหลวงตรวจการเป็นลำดับแรก จนในที่สุดก็ได้รับตำแหน่งเป็นปลัดกรมตำราอีกหนึ่งตำแหน่ง แต่มาภายหลังทางราชการได้ยุบกรมตำราไป จึงได้ย้ายไปเป็นหัวหน้าแผนกในกองแบบเรียนกรมวิชาการแทน อาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระยาอุปกิตศิลปสารได้ย้ายมาเป็นอาจารย์ในคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยได้สอนวิชาภาษาไทยและภาษาบาลี แก่เหล่านิสิตนักศึกษา ท่านถูกเรียกด้วยความเคารพจากบรรดาลูกศิษย์ว่า เจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ของบรรดานิสิตจะทำการเรียกชื่อนักเรียนด้วยตัวท่านเองทุกเช้า ท่านจะทำการสอนด้วยความสนุกสนาน ด้วยความเมตตากรุณาและเที่ยงธรรม เห็นลูกศิษย์ทำสิ่งใดไม่ดีไม่งาม ก็จะว่ากล่าวตักเตือน เหมือนกับทำการสอนลูกหลานแท้ๆ สมกับที่บรรดาลูกศิษย์เรียกท่านว่าเจ้าคุณปู่โดยแท้จริง แต่พญาอุปกิตศิลปสารได้สอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ไม่นานนัก ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านก็ถูกย้ายไปเป็นอาจารย์ประจำกรมศึกษาธิการ และอยู่ในตำแหน่งนี้จนการเกษียณอายุราชการในอีกสามปีต่อมา หลังจากที่เกษียณแล้ว แต่ด้วยความรู้ความสามารถที่หาได้ยากยิ่งของท่าน ทางราชการจึงจ้างท่านไว้ในฐานะข้าราชการวิสามัญต่อไป ผู้ริเริ่มใช้คำว่าสวัสดี นอกเหนือจากการทำหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้สอนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว พญาอุปกิตศิลปสารก็ยังเป็นผู้ริเริ่มให้ใช้คำว่าสวัสดี ในหมู่นิสิตนักศึกษาขึ้น โดยได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าคำสวัสดีที่ครูมอบไว้แต่ต้นโปรยอย่าลืมเสีย ข้อนี้ไม่ต้องเห็นแก่ครูก็ได้ แต่ต้องเห็นแก่ชาติของเราเถิด เพราะชาติของเราจำเป็นที่จะต้องมีคำปราศัยกันให้เป็นกิจลักษณะอย่างอารยประเทศทั้งหลาย ซึ่งสมาคมบางแห่งเขาก็ได้ใช้คำนี้กันแล้ว มหาวิทยาลัยเราควรตั้งต้นให้แพร่หลายต่อไปเพื่อชาติ เพราะใครๆเขาก็ตั้งใจเอาอย่างเรา และจากนั้นมาคำว่าสวัสดีที่ท่านคิดค้นขึ้น ก็ได้เป็นที่แพร่หลายจวบจนปัจจุบัน และท่านยังเป็นผู้ริเริ่มการใช้คำว่าขอโทษและขอบคุณอีกด้วย ลาออกจากราชการ ท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครั้งสุดท้าย ก่อนออกจากราชการคืออำมาตย์เอกพระยาอุปกิตศิลปสารจตุลถาภรณ์ช้างเผือก นอกจากนี้ยังได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยา อันแสดงถึงคุณวุฒิอันเชี่ยวชาญของท่านทางด้านวิชาภาษาไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระยาอุปกิตศิลปสารก็ได้ล้มป่วยด้วยโรคประสาทตาอักเสบ จากนั้นสุขภาพของท่านก็เสื่อมโทรมลงมาก และเห็นว่าไม่อาจจะรับราชการได้อย่างเต็มกำลังความสามารถดังเดิม จึงได้ขอลาออกจากราชการ รวมระยะเวลาที่รับราชการมาตลอด สามสิบแปด ปี วาระสุดท้าย พระยาอุปกิตศิลปสารได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก และได้ฝากฝังแก่ชนรุ่นหลังว่า ท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นครูด้วยจิตวิญญาณโดยแท้ เพราะตลอดเวลาที่พักรักษาตัวอยู่นั้น ท่านได้ปรารภอยู่เสมอว่า หากสิ้นชีวิตลงเมื่อใด ท่านก็อยากอุทิศร่างกายให้เป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อไป จึงทำเรื่องการมอบศพให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อให้เป็นอาจารย์ใหญ่ แก่เหล่านิสิตนักศึกษาแพทย์ ดังคำพูดที่ฝากไว้ว่า ฉันเป็นครู ฉันตายแล้ว ฉันอยากเป็นครูต่อไป ขอมหาวิทยาลัยจงเอากระดูกของฉันไว้สอนนิสิตต่อไปเถิด